สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ วันนี้ผมจะมา ให้ความรู้เพื่อนๆเรื่องสับปะรดสีนะครับ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าสับปะรดสีของเรานั้น ถึงเวลาที่ต้องรดน้ำได้หรือยังนะครับ อันนี้วิธีนี้ก็อาจจะเหมาะสำหรับคนปลูกสับปะรดสีไม่เยอะนะครับเพราะว่าเราจะใช้การเช็คทีละกระถางนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาไปทำนะครับ สับปะรดสีต้นนี้แฟนผมก็เพิ่งรดน้ำไปเมื่อกี้นี่เองนะครับ แต่เราก็จะมาบอกวิธีเช็คได้นะครับว่า ทำได้ยังไงนะครับ ปกติแล้วนะครับ ถ้าเราเอานิ้วจิ้มลงไปในเครื่องปลูกนะครับสองข้อนิ้วนะครับ ถ้าเรายังแตะเจอน้ำเจอความชื้นอยู่นี่ ยังไม่จำเป็นต้องรดน้ำนะครับ แต่ถ้าเมื่อใดที่เพื่อนๆ จิ้มลงไปในเครื่องปลูกนะครับ เนี่ย ประมาณ2ข้อนิ้วนะครับ แล้วมันแห้งนะครับมันไม่เจอน้ำเจอความชื้นอะไรเลยนะ ตอนนั้นครับสมควรรดน้ำอย่างยิ่งนะครับ ก็เป็น ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับผู้ที่ ซีเรียสเรื่องการดูแลสับปะรดสีนะครับ คลิปนี้ผมก็ฝาก ความรู้เล็กๆน้อยๆไว้เพียงเท่านี้นะครับหากชอบคลิปผมก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจกันด้วยนะครับสวัสดีครับ